แบรนด์ไข่มุกดังจากประเทศญี่ปุ่นแต่งตั้งให้หนุ่มเอเชียคนนี้เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ ทำเอาบรรดาแฟนคลับของหนุ่มซงเหว่ยหลงดีใจกันสุดเหวี่ยงไปเลยล่ะค่ะ เมื่อมิกิโมโต้แบรนด์ไข่มุกอันดับหนึ่งจากประเทศญี่ปุ่น สัญลักษณ์แห่งความงามอันทรงคุณค่าที่อยู่คู่สุภาพสตรีทั่วโลกมากกว่าศตวรรษ ได้ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่าซงเหว่ยหลงคือแบรนด์แอมบาสเดอร์ผู้ชายคนแรกหลังจากที่เปิดตัวแบรนด์มา สำหรับซงเหว่ยหลงนักแสดงหนุ่มจีนที่เป็นขวัญใจแฟนๆหลายประเทศในเอเชีย อาทิเช่น จีน เกาหลีและไทย เขาเกิดเมื่อวันที่ 25 มีนาคม 1999 ปัจจุบันอายุ 22 ปี บ้านเกิดอยู่ที่เมืองต้าเหลียนมณฑลเหลียวหนิง ในปัจจุบันเขาอาศัยอยู่ที่ปักกิ่ง ก่อนหน้านี้เมื่อปี 2018 ได้มีผลงานซีรีส์ที่ติดตราตรึงใจแฟนๆอย่างมากในเรื่อง หงขังรัก ผลงานเรื่องนี้ทำเอาสาวๆเกาหลีใต้กรี๊ดเขาหนักมากเลยทีเดียว